สวัสดีครับ ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศของเมืองพัทยา ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเดินที่จะไปห้างสรรพสินค้านะครับ ก็คือห้างเทอร์มินอล ตอนนี้สองฝั่งทาง บรรยากาศนะครับเรื่องของ รถก็ถือว่าถนนก็โอเคที่สวยงาม ฟุตบาทเราต้องเดินริมฟุตบาทนะครับ ห้ามข้ามฝั่งตอนนี้ด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นกำลังก่อสร้างนะครับ เพราะว่าจะเห็นเป็นกำแพง ที่สังกะสีแน่เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมมองเข้าไปมันน่าจะเป็น วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเฮ้ยพอดีเรามาวันนี้ครับ เรามีงานพลุพอดีนะครับ งานพลุที่จัดงานที่ริมทะเลนะครับ เดี๋ยววันตอนเย็นเราจะไปดูพลุกันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงไม่เคยมาเที่ยวเหมือนกัน สำหรับทุกท่านที่เข้ามาพัทยาแล้วก็น่าจะเห็นบรรยากาศนะครับสองฝั่งข้างทางบางท่านขับรถเข้ามานะครับ ก็จะเห็นถนนที่ค่อนข้างจะ วุ่นวายนิดนึงนะครับก็มี หลายเส้นทางยังก่อสร้างอยู่แต่ตอนนี้เส้นที่เราเดินตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ศาลาว่าการอำเภอเมืองพัทยา สวยงามใหญ่โตนะครับ ริมฝั่ง ตรงนี้เป็นอะไรอะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะผมก็ไม่แน่ ผมก็ยังไม่เคยมาพัทยาเหมือนกัน แต่อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่น่าจะเป็นศูนย์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เรามองเห็นแล้วครับ ตรงนั้นคือน่าจะเป็นห้างเทอร์มินอลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในกัน เรายังไม่เคยมาเลยเมืองพัทยา นะ ตอนนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ นี่เลยเรามาถึงแล้ว จะเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อ และทุกท่าน เห็นโรงแรมไหมครับที่ผมผ่านเข้าไปเมื่อกี้ถึงกันแล้วนะครับว่าข้างหน้า
เรามา
ตอนนี้เราขึ้นบันไดเลื่อนมา บันไดเลื่อนถึงถนนเลยครับโอ้ใหญ่โตมาก จะไม่เห็นเครื่องบินจอดอยู่สวยมากจริงครับ ตรงนี้จะเป็นห้างเทอร์มินอลของสาขาพัทยา จะเข้ามาดูข้างในเอ้าเขา ทำสวยเหมือนที่อันนี้ อ๋อน่าจะเป็น อะไรอะปารีสใช่ไหม <laughs> ผมไม่เคยเจอโอเคสวยสวยสวยมากจริงๆโอ้โห บรรยากาศข้างในก็ นั่งพักครับนั่งพักก่อนดูชมน้ำ <laughs> น้ำไหลรินน้ำนี้อยู่ในห้างเลยนะครับ เป็นที่พักผ่อนหลายมุมจริง ๆ ที่อยู่ในห้างเป็นที่พักผ่อน ผมไม่ได้ถ่ายแบบวิวของร้านค้าให้ดูนะครับ เนื่องจาก กลัวเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้ว่าจะติดเรื่อง ท่านผู้ชมที่เดินมาโดยไม่ตั้งใจอะไรยังไง ผมลูกค้าค่อนข้างเยอะทีเดียว ผมไม่ชมเฉพาะตรง เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินลง ริมชายหาดกันนะครับ เพื่อไปชมพลุกันครับตอนนี้ เรากำลังหาทำเลจับจองที่นั่งผู้คนกำลังทยอยเดินทางกันมาครับ ตอนนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ประชาชนทยอยกันมาน่าจะ เยอะเหมือนกันครับน่าจะเรือนแสนเลยโอ้โหเรามาวันนี้ ตื่นตาทั้งประชาคน น่าจะรอชมพลุที่ตื่นตาตื่นใจกันด้วยเหมือนกันประชา ทุกคนก็จะมาเหมือนจะมานั่งปิกนิกริมทะเลบรรยากาศดีด้วยครับไม่ร้อนมากชิวๆตอนนี้ทุกคนก็นั่งรอจับจองนะครับหาที่นั่ง เพื่อจะเป็นจุดเพื่อในการรับชมการจุดงานพลุนานาชาติที่พัทยาของวันที่23เฮ้ยวันนี้วันที่25ไม่ใช่23 25พฤศจิกายน 2566 นะครับ น่าจะมีวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ คงน่าจะเป็นปีหน้าอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวผมแผนบรรยากาศนะครับสัก ช่วงประมาณหัวค่ำครับน่าจะประมาณสัก16ถึง17นาฬิกาโดยประมาณที่คนเริ่มทยอย เข้ามาจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะดูบรรยากาศ ตอนนี้จะเป็นถนนเลียบชายหาดไปเลยนะครับฝั่ง ตอนนี้ก็เริ่มมีแสงไฟกันแล้วนะครับเริ่มมีแสงไฟเข้ามา ทุกๆคน ก็มีการนั่งปิกนิกนั่งครับนั่ง ดื่มนั่ง รับประทานอาหารกันนะครับเพื่อรอเวลาในการจุดพลุของเรา เราก็ นั่งรอเหมือนกันเราก็ไม่รู้จะไปถ้าเดินออกไปนี่กลับเข้ามาหาที่นั่งเดิมไม่รู้จะเจอหรือเปล่า คนเยอะจริงๆซุ้มขายอาหารนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับยาวตาม ริมชายหาดเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น โรงแรมนะครับค่อนข้างที่จะนะคนหนาจริงครับ บรรยากาศตื่นเต้นครับมาพัทยาครั้งแรก มาเที่ยวพัทยาแล้วมาเป็นงานพลุด้วยแล้วก็ชมเมืองพัทยาไปในตัว สำหรับใครที่มาชมบรรยากาศของ งานพลุนะครับน่าจะเห็นว่า วันนี้นะครับประชาชน ทุกคนนักท่องเที่ยว ของชาวเมืองพัทยาและเมือง ต่างๆนะครับคนไทยทั้งทั่วประเทศครับมาชมกันเยอะทีเดียวนี่คือมัน <coughs> ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้เวลาแล้วครับผมตัดมาดูเดี๋ยวอีกทีหนึ่งให้ดูภาพบรรยากาศของตอนเย็น ทุกคนกำลังหนาแน่นเลยครับ บ้าน โอ้หลังจากดูพลุจบเราเดินทางกลับครับโอ้โห คนหนาแน่นมากรถติดมากทีเดียวนะครับ ทุกคนต้อง รีบกลับที่พักนะครับ เดินทางกลับบ้านกันด้วยครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะทีเดียว นี่เราก็มาถึงที่พักลงแล้ว วันนี้เราจองโรงแรมอยู่ ของที่พักก็จะเป็นโรงแรม J Residence นะครับตรงนี้ที่พักของเรา แล้วตื่นเช้ามาเราออกมาต่อ วันนี้เราเดินมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ก็จะอยู่ริม ติดชายหาดทะเล pattaya โอ้โหมาดูวิวสวยๆกัน ผมก็จะเห็นให้ดูเฉพาะตรงที่เป็นถ่ายรูปที่เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ ที่อยู่ภายในห้าง ของเซ็นทรัลเฟสติวัล pattaya นะครับ สวยทีเดียวครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ค่อนข้างจะ